สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้โด่งจะพาทุกคนนะครับ พาเจ้ารถตู้ Camper truck ตู้นี้นะครับ ขึ้นสู่ยอดภูทับเบิก เพราะว่าเราต้องการ feeling ของความรู้สึกนะครับในการแบกน้ำหนักตู้แบบนี้ แล้วก็ความสูงขนาดนี้ขึ้นสู่เส้นทางที่มีความสูงชันนะครับ วันนี้เราจะแชร์ประสบการณ์การขับขี่ตู้ Camper truck ขึ้นสู่ยอดภูทับเบิกกันครับ และวันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษมากๆ อุณหภูมิพื้นราบตอนนี้นะครับ 43 องศาครับเพื่อนๆ เรามาดูนะครับว่าวันนี้หลังจากที่เราขึ้นสู่ยอดภูทับเบิกในเวลานี้เนี่ยจาก 43 องศายอดภูนี้จะเหลือกี่องศา เดี๋ยวไปดูกันครับ ลุยครับ
ก่อนที่เข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือ 2 มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือ 2 ในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือ 2 ได้เลยนะครับ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ
ตอนนี้นะครับอุณหภูมิภายนอกรถอยู่ที่ 43 องศา ผมจอดรถอยู่ที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ และเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ยอดภูทับเบิกมาดูกันว่าอุณหภูมิจะลดลงกี่องศานะครับ วันนี้นะครับเราจะเริ่มรีวิวจากจุดเริ่มต้นก็คือหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นทางขึ้นภูทับเบิกเลยครับ เนื่องจากว่า รถตู้ Camper truck คันนี้นะครับมีความหนักพอสมควรแล้วก็น้ำหนักส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่ท้ายรถ เพราะฉะนั้นการนำมารีวิวขับขึ้นสู่เส้นทางที่สูงชันเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆกับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจที่จะใช้รถประเภทนี้ หรือว่าการขับขี่รถบ้านท่องเที่ยวในเส้นทางที่สูงชันนะครับโด่งหวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราติดตามนะครับ แล้วก็ฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันใน EP นี้ไปพร้อมกันนะครับ จากการเริ่มต้นเดินทางนะครับ ความรู้สึกแรกก็คือความรู้สึกของเสียงเครื่องยนต์นะครับ เนื่องจากว่ารถเนี่ยมีน้ำหนักที่มากขึ้น พอโดยปกติถ้าผมขับรถเปล่าขึ้นที่ภูทับเบิกเนี่ยในเส้นทางที่มีความชันในจุดที่เริ่มต้นเดินทางเนี่ยก็คือรถเขาจะวิ่งแบบชิลๆมากครับ เนื่องจากเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมีกำลังที่ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเสียงเครื่องยนต์เนี่ยแปลกไปเลยครับ ก็คือเครื่องยนต์ทำงานมากกว่าปกติอย่างชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่าน้ำหนักรถมากขึ้น แต่ว่าก็ยังไม่เป็นอุปสรรคของการเดินทางนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าความชันเนี่ยกับน้ำหนักที่แบกอยู่ด้านท้ายเนี่ยจะทำให้ความรู้สึกของการขับขี่วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ได้แชร์พร้อมกันเลยครับ จากจุดเริ่มต้นการเดินทางนะครับ อุณหภูมิอยู่ประมาณ 43-44 องศานะครับ ตอนนี้ขับเข้ามาสักพักเนี่ยอุณหภูมิลดลงเหลือ 42 องศาเซลเซียสครับ เส้นทางในช่วงนี้ยังไม่เข้าสู่ part ที่มีความสูงชันนะครับ ก็เหมือนมีการปรับตัวในการขับขี่ไปเรื่อยๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่วิวถนนเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถนนเขาจะตรงไปเห็นไหมฮะเพื่อนเพื่อนๆครับ เมื่อก่อนนะครับ เส้นทางเราจะขับตรงไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเส้นทางเขาเปลี่ยนก็คือหักเลี้ยวขวามาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเส้นทางใหม่เลย เพื่อนๆหลายๆคนที่ไม่ได้มานานนะครับ ก็จะยังไม่เห็นวิวตรงนี้ของทางขึ้นภูทับเบิกเนาะเนื่องจากว่าถนนตรงนี้เปิดใช้ได้ยังไม่นานเท่าไหร่นะครับ โดยปกตินะครับ ตั้งแต่ติดตัว Camper truck ตรงนี้มาเนี่ย การที่โด่งขับรถอยู่ในพื้นราบนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ประมาณ 11 ถึง 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คือตัวเลขจะวิ่งสวิงอยู่ประมาณนะครับ 11 12 11 12 นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ พอเราเข้ามาสู่ในเส้นทางประมาณช่วงหนึ่งเนี่ย อัตราสิ้นเปลืองที่หน้าจอตอนนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น 9.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็คือตอนนี้เฉลี่ยประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ในเส้นทางที่ยังไม่ชันเท่าไหร่เนี่ย อัตราสิ้นเปลืองเริ่มปรับลดลงแล้วครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับ เราก็พาพี่เสือเทาแล้วก็ตู้ Camper truck ของเราเข้าสู่ช่วงแรกแล้วนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นเส้นทางคดเคี้ยวแล้วก็ชันขึ้นทันทีนะครับในช่วงนี้ ตอนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ โด่งซักซ้อมความเข้าใจของตัวเองนะครับ ก่อนที่จะขับขึ้นมาก็คือ ด้วยความที่น้ำหนักเนี่ยถ่วงท้ายมากพอสมควรนะครับ สิ่งที่เรากลัวก็คือ เรากลัวว่าทางชันนะครับ ตอนนี้โด่ง ขับเคลื่อนด้วยโหมดขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ก็คือขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง คราวนี้กลัวว่าช่วงไหนที่ชันเนี่ยแล้วถ้าเราเดินคันเร่งนะครับ หรือว่าเติมคันเร่งแบบแรงๆเนี่ย เรากลัวว่าหน้ารถจะยกเหมือนกันนะครับ ก็เลยพยายามทำความเข้าใจในการเดินคันเร่งนะครับ ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าสู่ทางชันแบบนี้เราพยายามจะแต่งรถให้เข้าให้ดีนะครับ แล้วก็เดินคันเร่งแบบ smooth นะครับ เพื่อทำให้รถมันพุ่งเข้าหาโค้งแบบ smooth นะครับ ไม่กระตุกกระตัก เพราะว่ากลัวเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าต้องไปเร่งคันเร่งมากๆในโค้งเนี่ย แล้วก็ในเนินที่สูงชันเนี่ยกลัวว่าจะมีอาการของหน้ายกนะครับ แต่ว่า เนินเมื่อสักครู่เนี่ยแล้วก็ความชันความคดเคี้ยวเมื่อสักครู่เนี่ยเราผ่านมาได้ครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ หัก ศอกเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ขึ้นทางชันเหมือนกันอันนี้เราก็จะเริ่มค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าเสียงเครื่องยนต์ทำงานหนักมาก เพราะว่าด้านหลังเนี่ยบรรทุกน้ำหนักน่าจะค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่ว่าโด่งยังไม่ได้ชั่งเลยนะครับว่าสรุปแล้วนะครับ น้ำหนักของตู้นี้เท่าไหร่ยังไม่ได้ชั่งจริงๆนะครับ <laughs> ก็เลยยังไม่ทราบถ้ายังไงโด่งมีข้อมูลโด่งจะบอกอีกทีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับก็จะเป็น โค้งตัว S นะครับ ตรงนี้น่าจะผ่านกันประมาณ 3-4 โค้งติดๆนะครับ แล้วก็ความชันเนี่ย โหชันจริงๆครับ ตอนนี้ โด่งพยายามขึ้นด้วยความเร็วประมาณ 20 30 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรายังไม่เคยขับรถที่มีน้ำหนักขนาดนี้ขึ้นสู่เส้นทางแบบนี้นะครับ อย่างแรก อย่างที่สองก็คือเรายังไม่ชินกับน้ำหนักรถนะครับ ก็เลยพยายามขับรถเพื่อความปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นนะครับ ก็คือมีร่องรอยอุบัติเหตุ แล้วก็เป็นทางถนนขาดนะครับโหพี่รถตู้ข้างหน้านี่เขาถึงกับต้องหยุดนะครับ เพื่อเปลี่ยนเกียร์เลย ตรงนี้ชันมากครับ เป็นโค้งหักศอกซ้ายที่ชันมากๆ ตอนนี้โด่งเดินขึ้นด้วยความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เวลาที่เราขึ้นสู่ยอดภูทับเบิกเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังที่สุดก็คือ รถคันด้านหน้านะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจกันและกันนะครับ เราก็ ปล่อยพื้นที่ให้พี่เขามีพื้นที่ด้านหน้าเยอะหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องจี้กันนะครับ จะได้ขับรถสบายใจซึ่งกันและกันเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ คิดว่า นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะ แล้วก็รถที่อยู่ด้านบนน่าจะเยอะ ตอนนี้โด่งก็จะพยายามเว้นพื้นที่นะครับ เพื่อให้พี่รถตู้คันข้างหน้าเนี่ยเขาได้ขับรถขึ้นอย่างสบายใจนะครับ ก็คือเดินเร่งแบบสบายใจ เข้าเกียร์แบบไม่กดดันนะครับ จะได้มีความสุขในการท่องเที่ยว แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของพี่เขาแล้วก็ความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ ในหลายๆช่วงนะครับ โอ้โห ได้ยินเสียงเครื่องยนต์แล้ว ทรมานแทนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ คือเสียงเครื่องยนต์อาจจะดูเหมือนเสียงดังกว่าปกติ แต่ว่าตอนนี้โด่งไม่ได้ใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูงมากนะครับ ตอนนี้รอบเครื่องยนต์ของโด่งเนี่ยก็อยู่ประมาณแค่ ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 นะครับ รอบเครื่องยนต์ไม่ได้ใช้เยอะความเร็ว 20-30 ปล่อยไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าการขับรถขึ้นเส้นทางสูงชันเนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับ กลัวว่ารถจะไม่ขึ้นก็เลยพยายามเหยียบคันเร่งนะครับ เร่งรอบให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ของท่านจะทำงานหนักมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นผลที่ตามมาก็คือเครื่องยนต์ overheat นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราต้องเข้าใจว่ารถเราเนี่ยมีรอบแรงบิดนะครับ ในแต่ละเกียร์อยู่ประมาณไหน ซึ่งรถเครื่องดีเซลนะครับ รอบแรงบิดจะอยู่ประมาณนี้ครับ 1,700 1,800 ถึง 2,000 กว่าๆเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเราเลี้ยงรอบไปประมาณนี้คือรอบเครื่องยนต์ที่มีแรงบิดได้ดีแรงบิดก็คือแรงดึงนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ ถึงแม้ หลายๆโค้งที่เขาจะเป็นโค้งหักศอกแล้วเป็นเส้นทางชันนะครับ โด่งเดินคันเร่งขึ้นมาได้ค่อนข้าง smooth เลยรถเราก็ยังเดินขึ้นมาอย่าง smooth นะครับยังไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะครับยังมีความรู้สึกเหมือนแบบปกติเลยครับการเหวี่ยงของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่า ดีกว่าที่คิด เนื่องจากว่า step ของการออกแบบรถคันนี้นะครับโด่งมองว่าการยึดรถนะครับกับชัสซีรถก็คือการยึดตู้กับชัสซีถ้าเพื่อนๆได้ดูตั้งแต่แรกเริ่มนะครับเราจะเห็นเลยว่าตู้นี้เราไม่ได้ยึดกับกระบะของรถนะครับ เราดึงเหล็กนะครับลงไปยึดกับชัสซีรถเพื่อทำให้การทรงตัวนี่แหละครับเราคาดหวังการทรงตัวบนเส้นทางที่สูงชันและคดเคี้ยวแบบนี้แหละครับ แล้วก็สิ่งที่เราได้ความรู้สึก ในจุดแรกเริ่มที่เราขับมาถึงตรงนี้ ผมว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยเราทำถูกเลยครับเนื่องจากว่า พอเรา ยึดตัวตู้กับชัสซีนะครับเวลาที่รถเอียงตัวนะครับหรือว่าเวลาที่รถบิดตัวเนี่ยในโค้งเนี่ยเขาบิดตามชัสซีรถเลยครับเพราะฉะนั้นชัสซีรถก็จะดึงตู้นะครับให้เขามีองศาที่ดี แทนที่ตู้จะเอียงออกทางนึงนะครับรถจะเอียงไปทางแต่ตอนนี้ตู้กับรถนะครับเอียงตามองศาที่เข้าหาโค้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของการยึดกับชัสซีแบบนี้ดีมากๆเลยครับ ทำให้การขับขี่เนี่ยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเพื่อนๆตอนแรกนี่แอบหวั่นเหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องของการสะบัดนะครับเรื่องของศูนย์ถ่วงที่สูงนะครับโอ้อันนี้นี่สอบผ่านเลยครับการยึดตู้แบบนี้ต้องบอกว่า ไม่เสียแรงนะครับที่เราพยายามหาความรู้แล้วเราก็พยายามคุยกับ Camper truck ที่ต่างประเทศนะครับว่าทำไมเขาต้องหนีบกับชัสซีนะครับเขาบอก1คือความปลอดภัย2คือความแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราหนีบกับชัสซียึดกับชัสซีแบบนี้ทำให้เกิดความแข็งแรงและความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นซึ่งมันให้ความรู้สึกนั้นจริงๆครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับก็เป็นอีก จุดหนึ่งที่เป็นโค้งแคบมากครับขวาแคบ แล้วก็ชันนะครับหักศอกขึ้นทันทีเลย หักศอกขึ้นทันทีเลยขวาแล้วชันมากด้วย โอ้โหก็ยังผ่านมาได้นะครับความรู้สึกของการที่รถสูงขนาดนี้แล้วจะสะบัดซ้ายสะบัดขวาไม่มีเลยครับไม่มีอาการสะบัดเลยอันนี้โค้งเนี้ย โค้งซ้ายแล้วแคบนะครับ โอ้โหชันมาก ชันมาก ต้องเดินคันเร่งค่อนข้าง ให้ smooth นะครับเราจะฟังเสียงเครื่องยนต์เราเห็นว่าหลงพยายามเดินคันเร่งตอนนี้ประมาณ 2,000 กว่ารอบนะครับเดินคันเร่งแบบ smooth smooth ปล่อยให้รถไหลขึ้นไปเรื่อยๆโอเคนะครับการทำแบบนี้แสดงว่าจุดศูนย์ถ่วงทำได้ดีมากครับ รถแทบไม่โคลงเคลงเลย ตอนแรกเราแอบหวั่นใจว่าโอ้โหถ้ารถมันขึ้นทางชันแล้วโคลงเคลงเนี่ย เราจะกลัวมากนะครับ สรุปแล้วว่าตอนนี้ อาการโคลงเคลงของรถเนี่ยไม่น่ากลัวครับแต่ว่าถ้าพูดถึงน้ำหนักของรถเนี่ย ยังมีความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องประคองรถมากกว่ารถปกติทั่วไปนะครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิลดลงมาเหลือแค่ 35 องศาเซลเซียสแล้วครับไม่น่าเชื่อว่าอุณหภูมิลดลงเร็วมากๆครับ แต่แดดเนี่ยโอ้โหยังร้อนแรงนะครับแต่อุณหภูมิลดลงละ 35 ด้านนอกนี่แสดงว่า ด้านบนผมว่ามีสิทธิ์ลงมา เหลือประมาณต่ำกว่า 30 นะครับแต่ว่าถ้าลงมาต่ำกว่า 20 นี่ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับต้องติดตามกันดูว่า สุดท้ายแล้วบนยอดนู้นนะครับ อุณหภูมิจะลดเหลือเท่าไหร่โอ้ตอนนี้ 34 แล้วครับเพื่อนๆในการขับรถขึ้นภูทับเบิกนะครับพอเรามาอยู่ใน part ที่เป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยชันแบบนี้นะครับ เราอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่ถ้าขับรถที่มีน้ำหนักเยอะขึ้นมานะครับ อย่าไปเร่งคันเร่งมากนะครับปล่อยให้รถเขาวิ่งไหลๆเพลินๆนะครับก็คือปล่อยให้เขาวิ่งในรอบนิ่งๆนะฮะมันเหมือนการได้ เขาเรียกว่าเหมือนการได้พักผ่อนผ่อนคลายของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าช่วงที่เป็นเส้นทางชันเนี่ยเราพยายามเค้นเขาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเส้นทางแบบนี้ปล่อยให้เขาวิ่งทำให้เครื่องยนต์เขาได้เบาแรงลงนะครับเพื่อจะทำให้เวลาที่เราเข้าสู่ช่วงไหนที่เป็นช่วงสูงชันเนี่ยเราจะได้ใช้กำลังเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มที่นะครับป้องกันรถเกิดอาการ overheat นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันตอนนี้ที่รถโชว์ที่ 9.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ 9.6 กิโลเมตรต่อลิตรตอนนี้ ก็ถือว่า รถเนี่ยพอขึ้นสู่เส้นทางสูงชันเนี่ยเขากินน้ำมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังอยู่ในพื้นฐานที่โอเคอยู่ครับประมาณ9โลลิตร10โลลิตรแต่ผมว่ากับน้ำหนักบรรทุกประมาณนี้เนี่ยถือว่ายังทำได้โอเคอยู่นะครับ รถคันนี้นะครับที่เราขับขึ้นมาก็คือนิสสันนาวาร่านะครับ Pro 4X แต่ว่าโด่งใช้โหมดขับเคลื่อน2ล้อนะครับเราไม่ได้ใช้โหมดขับเคลื่อน4ล้อขับขึ้นมา เป็นเครื่องยนต์ดีเซล190แรงม้า ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับถือว่าทำได้ดีเลยบางช่วงเนี่ยอาจจะมีความหนืดหน่อยแต่ว่าก็ยังไหลขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูใน GPS เนี่ยระยะทางน่าจะเหลือประมาณสัก ไม่ถึง10กิโลนะครับไม่ถึง10กิโลแล้วก่อนที่จะถึงยอดภูทับเบิก ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงเหลือ33องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิลดต่ำลงเรื่อยๆเลย เวลาที่เราขับรถที่มีน้ำหนักเยอะแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตอนแรก แอบหวั่นใจเหมือนกันครับว่าเอ๊ะจะขึ้นไหวไหมแล้วขึ้นอันตรายไหมถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะทำยังไงเพราะว่าผมเคยขับพี่หมีดำนะครับเป็นรถที่ไม่ได้บรรทุกหนักขนาดนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้ว มันมีโค้งหนึ่งนะครับที่รถมีอาการท้ายสะบัดก็คือล้อเขาฟรีเลยนะครับแล้วก็รถเขาดับในโค้งพอดับปุ๊บรถมันคาอยู่ในโค้งเลยครับ ท้ายสะบัดข้ามเลนไปนิดนึงโอ้โหตกใจมากตอนนั้น ก็เลยแอบกลัว แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นรถที่เราไม่ได้เปิดโหมดขับเคลื่อน4ล้อแถมเราบรรทุก ตัว Camper truck ขึ้นมาด้วยนะครับก็เลยแอบหวั่นใจเหมือนกันแต่ว่า โค้งเมื่อสักครู่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลัง ขับรถขึ้นมานะครับกำลังเรียนรู้ทั้งรถเรียนรู้ทั้งเรานะครับแล้วก็เรียนรู้ทั้งน้ำหนักของการบรรทุกเนี่ยกับเส้นทางไปด้วย ถ้าเพื่อนๆมีคำถามตรงไหนนะครับว่าเรื่องอะไรบ้างบรรทุกแล้วขับเป็นยังไงถ้าตรงไหนที่โด่งอาจจะ ไม่ได้อธิบายแบบละเอียดนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับมาในคลิปได้เลยว่าคุณโด่งครับตอนนั้นตอนนี้เป็นยังไงคุณโด่งทำยังไงอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวโด่งจะมาตอบในคอมเมนต์ให้อีกทีก็ได้นะครับถ้าใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการเดินทางในทริปนี้นะครับก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะครับแล้วเดี๋ยวโด่งจะเข้ามาตอบให้นะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราเข้าใกล้ความ สูงชันของยอดภูทับเบิกขึ้นไปแล้วครับนี่ตรงนี้เป็นอีกโค้งหนึ่งที่สวยมากๆนะครับ แต่ก่อนเนี่ยตอนที่ไม่มีปูนกั้นซ้ายมือตรงนี้นะครับโอ้ยต้องบอกเลยครับว่า ขาขึ้นขาลงตรงนี้เสียวมากๆนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยพอเขามีปูนกั้นตรงนี้เนี่ยโหความบาดเสียวของโค้งนี้หายไปครับแต่ก่อนนี่การขึ้นลงภูทับเบิกแต่ก่อนต้องบอกว่า เสียวทุกโค้งครับเพราะว่าถ้าเกิดความผิดพลาดคือตกเขาอย่างเดียวเลยไม่มีเหล็กกั้นไม่มีปูนกั้นแบบนี้นะครับในสมัยก่อนเส้นทางจะเป็นเส้นทางเล็กๆ แต่ว่าตอนนี้โอ้ก็มีความรู้สึกที่แบบปลอดภัยขึ้นนะครับเพราะว่ามีเหล็กกั้นแล้วก็ถนนกว้างขึ้นด้วยแล้วก็ในความชันหลายๆจุดเนี่ยหลงว่าการปรับปรุงถนนหลายๆครั้งเนี่ยความชันหายไปมากพอสมควรนะครับ ตรงนี้เป็นอีกเนินหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าปราบเซียนจริงๆหูย ถูชันมากครับ คือ สิ่งที่กลัวก็คือพอเป็นเส้นทางที่ชันแบบนี้นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยโด่งหักพวงมาลัยซ้ายแทบจะสุดเลยนะครับ ถ้ารถมีอาการหน้ายกนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้รถเข้าไม่เข้าโค้งเลยนะครับเนื่องจากว่าถ้า ด้านท้ายเขากดน้ำหนักมากเกินไปแล้วหน้ายกลอยเนี่ย ยางสัมผัสที่เราต้องการเลี้ยวเมื่อสักครู่เนี่ยเขาจะไม่มีการเลี้ยวเลยนะครับแล้วรถเขาจะตรงไปทางอื่นอันนี้คือสิ่งที่กลัวตอนที่ก่อนจะขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้ ความกลัวตรงนั้นเนี่ยเริ่มหายไปประมาณ 50-60% แล้วเนื่องจากว่า ยังไม่มีอาการที่เรากลัวให้เห็นนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเดินคันเร่งไม่ smooth นะครับหรือว่าเราแอบเหยียบคันเร่งแรงๆเนี่ยในขณะที่เราอยู่ ในถนนในลักษณะที่โค้งแบบนี้นะครับ อาจจะมีอาการหน้ายกได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าโด่งพยายามเดินคันเร่งให้ smooth มากๆนะเนี่ยฮะ เห็นไหมเราพยายามเดินคันเร่งให้ smooth นะครับโดยที่เราจะไม่กระแทกคันเร่งให้แรงในขณะที่รถอยู่ในโค้งแล้วก็ทางชันนะครับ ใกล้ความจริงเต็มทีแล้วครับ ตอนนี้อุณหภูมิด้านนอกรถนะครับ เหลือแค่ 31 องศาเองครับ ไม่น่าเชื่อ อุณหภูมิลดลงมา 10 กว่าองศานะครับ แต่ว่าแดดภายนอกนี่โอ้โหยังร้อนแรงอยู่นะครับ โอเค จากจุดที่ เป็นช่วงที่มีความสูงชันมากๆของเส้นทางเนี่ยเราผ่านมาได้หลายช่วงเลยครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร สิ่งหนึ่งที่ดีใจมากๆก็คือนี่แหละครับ การยึด ตัว camper นะครับกับชัสซีเนี่ยส่งผลจริงๆเรื่องของการทรงตัวในขณะที่รถอยู่ในโค้งนะครับ เนื่องจากว่าการหนีบ ตัวตู้นะครับให้เป็นองศาเดียวกับชัสซีเนี่ยมันจะทำให้รถนะครับเอียงตามชัสซีเลยครับโอ้โหพี่ช่างกล้องนี่เยอะจริงๆวันนี้ ช่างกล้องทุกคนนี้เขาอยากมาเก็บภาพของพี่ๆที่เขาขับมอเตอร์ไซค์นะเป็น action สวยๆของการเดินทางเข้าสู่ยอดภูทับเบิกแต่ว่าวันนี้พี่ๆเขาอาจจะเห็นของแปลกนะครับว่าเอ๊ะผมแบกอะไรขึ้นมานะครับพี่ๆเขาลั่นชัตเตอร์กันใหญ่เลยแต่เดี๋ยวผมจะทักไปนะครับว่า พี่ๆคนไหนที่ถ่ายรูปไว้เพราะว่าผมอยากได้รูปสวยๆของ พี่เสือเทาในการขับรถขึ้นภูทับเบิกเหมือนกันเนื่องจากว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ตั้งแต่เราได้พี่เสือเทามาแล้วก็เราเอาพี่เสือเทาขึ้นบรรทุกหนักขนาดนี้แล้วก็ขึ้นสู่เส้นทางสูงชันอันนี้ก็คือครั้งแรกของพี่เสือเทาแล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตของโด่งเหมือนกันครับ เส้นทางตรงนี้เปลี่ยนไปมากเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าที่ภูทับเบิกเนี่ยรีสอร์ทหรือว่าที่พักเขาจะน้อยกว่านี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนมีสถานที่ใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย ผมเชื่อว่าในช่วงฤดูท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวนี้ภูทับเบิกเนี่ยโหนักท่องเที่ยวเยอะมากเขาก็เลยมีการขยายพื้นที่ของรีสอร์ทแล้วก็เต็นท์กระโจมต่างๆเนี่ยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเพียงแต่ว่านักท่องเที่ยวทุกคนที่ขึ้นมาเที่ยวที่นี่หรือว่าผู้ประกอบการที่นี่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ช่วยกันก็คือเรื่องของการรักษาความสะอาดนะครับเพราะว่าทุกๆสถานที่ท่องเที่ยวจะยังคงมีเสน่ห์และสวยงามเสมอถ้าเราช่วยกันรักษาความสะอาดและรักษาธรรมชาติรักษาต้นไม้ดอกไม้ให้สวยงามอยู่เสมอนะครับเพื่อนๆและตอนนี้นะครับเราก็มาถึง จุดสูงสุดก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไปสู่หมู่บ้านแล้วนะครับโอ้โหเราทำได้ครับวันนี้เราผ่านมาได้ ก่อนขึ้นมานี่โหแอบหวั่นในใจเลยครับ แต่ว่าเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าความน่ากลัวของการขับรถขึ้นเขาเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าการขับรถลงเขานะครับเนื่องจากว่าความอันตรายของการขับรถท่องเที่ยวภูเขาจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ขาลงนะครับ ถ้าใครที่บริหารการใช้เบรกไม่ดีเนี่ยหรือว่าใช้เบรกมากเกินไปเนี่ย แล้วบวกกับรถที่มีน้ำหนักเยอะแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้ย น่ากลัวนะครับแล้วโด่งก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์การบรรทุกหนักขนาดนี้ในการขับลงเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โด่งไม่แน่ใจว่าเราจะทำ EP ที่ 2 กันหรือเปล่าในการขับรถลงเขานะครับ เดี๋ยวขอมาทบทวนกันอีกทีว่า ครั้งแรกของการขับรถลงเขาในการบรรทุกหนักแบบนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนวิธีการกันอีกทีว่าเราจะบริหารการใช้เบรกแล้วก็ใช้เกียร์ยังไงให้ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้พอเราเลี้ยวเข้ามาตรงเนี้ย จะเริ่ม มีการบริหารการใช้เบรกขาลงแล้วครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะ เป็นท้ายคลิป EP เนี้ยเราก็มาแชร์กันสักนิดสักหน่อยนะครับ ในการขับรถหนักแบบนี้ ตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่ารถเนี่ยหน้าทิ่มลงมากนะครับ โด่งก็เข้ามาที่โหมดแมนนวลนะครับ เราลงเขาด้วยเกียร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ แล้วก็เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยคือปล่อยเลยนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกนะครับ เราจะไม่ให้เท้าอยู่ที่แป้นเบรกอยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาเราปล่อยคือเราปล่อยเลยให้เบรกเขาได้มีการคลายความร้อนนะครับ นะครับ แล้วก็เหยียบเบรกนะครับ ตอนนี้คือลงเขาต่อเนื่องเลยนะครับ สาเหตุที่รถเบรกไม่อยู่นะครับ หรือว่าเบรกหายหรือว่าเบรกแตกเนี่ย สาเหตุหลักๆ ก็คือความร้อนที่สะสมในระบบเบรกนะครับ เพื่อนๆหลาย ๆ คนเนี่ยมีการขับรถลงเขาแล้วก็เกิดอาการกลัวที่รถจะไหลนะครับ ก็เลยไม่ยอมปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับ คำว่าปล่อยเท้าออกจากเบรกคือต้องปล่อยออกมาเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าถอนออกมานิดเดียวนะครับ ต้องปล่อยเท้าออกจากเบรกเลย เวลาเราต้องการนะครับ ให้รถชะลอเราก็เหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกแบบนี้ให้รถชะลอนะครับ แล้วปล่อยเลยนะครับ ตอนนี้รถวิ่งอยู่ที่เกียร์หนึ่งนะครับ โอเค ปลอดภัยครับ ถือว่าระยะเบรกไกลมากๆครับ โดยปกติแล้วเวลาที่โด่งขับรถนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ แล้วลงเขาเนี่ยเวลาเบรกเนี่ย ยังไงก็เอาอยู่ครับ ไม่ค่อยน่ากลัวเลย แต่ว่าวันนี้พอน้ำหนักรถที่มากขึ้นเนี่ย ระยะเบรกมากขึ้นประมาณ ผมคิดว่าจากความรู้สึกนะครับ ที่ผมจับความรู้สึกเนี่ย ระยะเบรกน่าจะมากขึ้นประมาณเท่าครึ่งครับสมมุติว่าเราชะลอความเร็วได้ตอนเท่านี้เนี่ย สัก 4-5 เมตรเราชะลอได้ เราอาจจะใช้การเหยียบเบรกที่มากขึ้น แล้วก็ระยะเบรกที่ไกลขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การบรรทุกหนักหรือการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักบรรทุกของรถแต่ละคันเนี่ย เราต้องค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ กับรถก่อนว่ารถแต่ละคันเป็นยังไงอย่างที่เสือเทาเนี่ย วันนี้โด่งก็เริ่มได้ทำความเข้าใจกับเขานะครับ ว่า เราต้องปรับตัวเข้าหารถด้วยแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยครับ ว่ารถที่มีน้ำหนักบรรทุกมากขึ้นเนี่ยเขามีอัตราเร่งที่เปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วก็ระยะเบรกที่มากขึ้นขนาดไหนนะครับ อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจรถของตัวเองด้วยนะครับ เรามาถึงยอดภูทับเบิกแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ อุณหภูมิพื้นราบจาก 43 44 นะครับ พอขึ้นมาบนนี้นะครับ อุณหภูมิเหลือแค่ 29 องศาแค่นั้นนะครับ ผมคิดว่าตอนเย็นนะครับ หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินเนี่ย อุณหภูมิต้องมีลดลงมากกว่านี้แน่นอนครับ แต่ว่าตอนนี้ 29 องศากับด้านบนเนี่ย ผมถือว่าโอเคนะครับ เพราะด้านล่างเนี่ยร้อนสุดๆเลยครับเพื่อนๆ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงยอดภูทับเบิกแล้วครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมวิวสวยๆบนยอดภูทับเบิกกันไปก่อนนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับที่เราพาพี่เสือเทานะครับ ในเวอร์ชั่นนี้ขึ้นมาที่ยอดภูทับเบิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าการที่เรา balance น้ำหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักต่างๆ ที่อยู่บนตัวรถเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยครับ รถเวลาที่เราขับผ่านโค้งต่างๆ หรือเนินต่างๆ ที่มีความชันนะครับ รถก็ยังทรงตัวได้แล้วก็ยังบังคับควบคุมได้ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ถือว่าเป็นบททดสอบที่ผ่านฉลุยเลยครับสำหรับ EP นี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรละต่อไปเราต้องไปทดสอบเรื่องระบบอื่นๆนะครับท้ายคลิปนี้สิ่งที่จะขาดไม่ได้ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเรา SIA นะครับสยามอินเตอร์การประมูลถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อรถมือสองนะครับอยากประมูลรถมาขายหรือว่าประมูลรถมาใช้เองหรือว่าอยากจะไฟแนนซ์อย่าลืมนะครับไปกรอกข้อมูลในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ